สวัสดีครับ วันนี้น้องชัญญาอยู่ที่โลตัสสุขาภิบาลสาม ตอนนี้น้องชัญญาทำอะไรอยู่คะ
กิน
กินอะไรคะ
กินโดนัท
โอ้นี่ครับ โดนัท โอ้โห ดู โอ้โห เก่งจริงๆเลย แล้วระหว่างกินโดนัท ชัญญามารับใครอ่ะ
แล้วหมา
หรอหม่าม้ายังทำงานยังไม่เสร็จหรอคะ หรอ อืมกินแต่ครีมเลย กินแต่ครีมเลย อืม ไหนดูซิโดนัทไปซื้อมากี่อันอ่ะ มีรสอะไรมั่ง อันนี้ วานิลา ช็อกโกแลต โอ้โห อันนี้แหละ กินอันนี้ให้เสร็จก่อนสิคะ เนี่ย กินอันเนี้ย กินอันนี้ให้เสร็จก่อน
เนื้อ
อืม กินให้เสร็จก่อน เออ <laughs> ชัญญามีหนวดด้วย มีหนวดด้วยนะเนี่ย เนี่ยหนวด เนี่ยหนวด หนวดชัญญาเหรอ โอ้ย กินครีมเต็มๆเลย ว้า <laughs> โอเค เดี๋ยวรอหม่าม้าเนาะหม่าม้ายังไม่มาเลย เดี๋ยวรอหม่าม้าแล้วเราจะไปกินข้าวกันนะครับ
A few moments later.
นี่นะครับ เด็กซื้อน้ำ
โอ้เก่งมากเลยนี่หลาน เก่งมาก
สุดยอดครับผม วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องชัญญาด้วยนะ บ๊ายบาย